สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พฤหัส สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้เบรกทีมชาติ แต่ยังมีหลายเรื่องต้องตามกันต่อนะครับ ลิเวอร์พูล เท่าที่เห็นกันก็คือทีมยังมีปัญหาหลายจุด ฟลอเรียนเวียสยังต้องปรับ แบ็กสองข้างก็ยังไม่ลงตัวนะครับ เซนเตอร์ อีบูโคนาเต้ ยังไม่ต่อสัญญาใหม่นะ ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ แถมเจ็บง่ายอีกต่างหากนะ มันก็เลยมีรายงานว่าหงส์เนี่ยเริ่มจะมองหากองหลังเพิ่มนะครับ เรื่องมาร์คเกอีพักไว้ก่อน ลิเวอร์พูลอาจจะต้องหาเซนเตอร์ฝั่งขวามาแทนโคนาเต้ หนึ่งในตัวเลือกของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือวิลเฟรดซิงโก้นะครับ เขาเป็นกองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์เล่นในตุรกีกับทีมกาลาตาสราย ตัวนี้เนื้อหอมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แมนยูกับอาร์เซนอลก็สนใจนะ ซิงโก้อายุ ยี่สิบสี่ เพิ่งย้ายจากโมนาโกมาเล่นในตุรกีกับกาลาตาสรายช่วงซัมเมอร์นี้เองนะครับ แต่เล่นไปไม่กี่เดือนเนี่ย ฟอร์มมันโดดเด่นนะครับ พวกยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเล็งกันตาเป็นมันเลย <laughs> ลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งส่งแมวมองไปดูฟอร์มซิงโก้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก กาลาเอาชนะอาแอ็กซ์ สามศูนย์ นะครับ ตรงนี้ถือว่า หงส์สนใจจริงนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอ่ะเพิ่งจะเจอกับกาลาตาสรายไปเมื่อเดือนกันยานะครับ ช่วงปลายเดือนกันยานะไอเกมที่บุกไปแพ้ หนึ่งศูนย์ นั่นแหละนะครับ วันนั้นซิงโก้เล่นแบ็คขวา เข้าสกัดสวยๆได้หลายลูกนะครับ ช่วงท้ายเกมเนี่ยเตะโคนาเต้ร่วงไปดอกหนึ่ง ตอนแรกกรรมการเป่าให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ แต่เช็ค วี เอ อาร์ แล้วยกเลิกนะครับ เพราะว่าซิงโก้เตะโดนบอลก่อนนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยรู้จักซิงโก้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ยังตามดูต่อเนื่อง อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ วิลเฟรดซิงโก้เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็แบ็คขวา ตรงนี้คือข้อได้เปรียบนะครับ เพราะว่าสองตำแหน่งนี้ลิเวอร์พูลยังไม่เสถียรทั้งคู่เลย หงส์น่าจะสนใจจริงไม่งั้นไม่ส่งแมวมองไปดูซ้ำนะ ซิงโก้เท่าที่เห็นเนี่ย ตัวใหญ่นะครับโดยชมครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แข็งแรงนะครับ เล่นลูกกลางอากาศดีนะ แล้วใจสู้ ไม่ขี้ตื่นด้วยนะครับ เทียบกับอีบูโคนาเต้แล้วเนี่ย โอเค อีบูทรงสวยกว่านะครับ แต่ซิงโก้เนี่ย บู๊กว่า แล้วก็เหมือนจะเร็วกว่าด้วย เพราะว่าเขาเล่นแบ็คด้วยไง ใช่ไหม นัดกาลาตาสรายเอาชนะอาแอ็กซ์ สามศูนย์ เนี่ย ซิงโก้ได้คะแนนความสามารถ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล เจ็ดสิบสาม ครั้ง เข้าแท็กเกิล สาม หน พลาดครั้งเดียวนะครับ ตัดบอลได้ สาม ครั้ง เก็บจังหวะสองได้ หก ครั้ง ตัวเลขดีนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยากได้ตัวนี้มาเสริมแนวรับฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเขาเล่นวิงแบ็กได้นะครับ เล่นได้หลายระบบนะ ผีอาจจะต้องแย่งกับลิเวอร์พูลนี่แหละ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาสำคัญเลย ค่าตัวนะครับ ค่าตัวแพงอยู่นะครับ วิลเฟรดซิงโก้เนี่ย ซิงโก้มีออปชั่นย้ายทีมตอนนี้นะครับ ห้าสิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ นะ ห้าสิบ กว่าล้านปอนด์นะครับ แพงเลยแหละ <laughs> หงสนใจไหม ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาตัวนี้เนี่ย มันมีความหมายเดียวครับท่านผู้ชมครับก็คืออีบูโคนาเต้ไม่ต่อสัญญานะครับโอเครอดูกันไปนะ พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับมีข่าวว่ากุนซือรูเบนอโมริมเนี่ยอยากจะยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนะครับ ถ้าได้กาลาเกอร์จริงนะครับผีอาจจะยอมปล่อยคอบบี้เมนูให้ทีมอื่นยืมตัวแทน คอนเนอร์กาลาเกอร์เก่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่ฤดูกาลนี้ลงเล่นให้แอตเลติโกมาดริดแค่สี่นัดเท่านั้นเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยตรงสเปคกุนซือเดียโกซิเมโอเน่เท่าไหร่นะ เขาไม่ค่อยอยากย้ายทีมแต่อยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยบอลโลกปีหน้านะครับแมนยูเนี่ยตั้งเป้าอยากขอยืมตัวกาลาเกอร์โดยมีออปชั่นซื้อขาดสี่สิบห้าล้านปอนด์ตอนจบฤดูกาล ถ้ากาลาเกอร์มานะครับก็เท่ากับอนาคตของคอบบี้เมนูในทีมปีศาจแดงน่าจะดับวูบนะ เมนูก็อยากโดนทีมอื่นยืมตัวไปเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาอยากลงสนามไง โอเคถ้ากาลาเกอร์มามีสิทธิ์ได้ไปจริงนะครับเมนูมีสิทธิ์โดนปล่อยยืมตัวนะครับแล้วก็รอย้ายถาวรตอนซัมเมอร์หน้านะครับ ทีมหมาป่าวูฟแฮมตันทีมบวยพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดได้กุนซือใหม่แล้วตามคาดนะครับ ร็อบเอ็ดเวิร์ดเข้ามาคุมทีมแทนวิตอร์เปเรราที่โดนปลดนะครับเอ็ดเวิร์ดเซ็นสัญญากับวูฟสามปีครึ่งนะ ร็อบเอ็ดเวิร์ดอายุสี่สิบสองนะครับเคยเป็นอดีตนักเตะแล้วก็อดีตโค้ชของวูฟมาก่อนนะครับ มีความผูกพันกันอยู่นะ เขาคุมทีมมิดเดิลสเบอร์เป็นรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพ มีลุ้นเลื่อนชั้นนะครับท่านผู้ชมครับอนาคตกำลังรุ่งเลยนะครับ แต่ตัดสินใจลาออกเพื่อกลับมาช่วยวูฟ การตัดสินใจนี้หลายคนแปลกใจนะครับคือถ้าคุมมิดเดิลสเบอร์อยู่เนี่ยเฮ้ยฤดูกาลหน้ามีสิทธิ์เล่นพรีเมียร์ลีกนะ แต่ถ้าคุณโยกไปคุมวูฟเนี่ยฤดูกาลหน้ามีสิทธิ์ดิ่งมาแชมเปี้ยนชิพ นะมันอาจจะสวนทางกันแต่ร็อบเอ็ดเวิร์ด เลือกวูฟนะครับเขารักทีมหมาป่า <laughs> เอ็ดเวิร์ดเนี่ยคุมทีมมิดเดิลสเบอร์แค่สิบห้าเกมเอง เข้ามาเดือนมิถุนายนนะครับลาออกเดือนพฤศจิกา แฟนบอลก็ด่ากันยับเลย <laughs> เป็นธรรมดานะครับอยู่แป๊บเดียวเอง <laughs> แต่เขามองว่ามาคุมวูฟเนี่ยเป็นความท้าทายนะหมาป่าเพิ่งมีแค่สองแต้มจากสิบเอ็ดเกมนะครับแต่ร็อบเอ็ดเวิร์ดเชื่อว่า ยังมีโอกาสรอดอย่างที่บอกก็คือท้าทายนะครับ <laughs> โอเควันนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทย ยุคใหม่นะครับภายใต้กุนซือคนใหม่จะลงเล่นนัดแรกในเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์นะครับเตะที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตตอนทุ่มครึ่ง แอนโทนีฮัดสันกุนซือชาวอังกฤษนะครับจะประเดิมคุมทีมไทยเป็นนัดแรก ฮัดสันยอมรับว่าเกมอุ่นกับสิงคโปร์วันนี้ เรามีเวลาซ้อมแค่สองวันนะครับแต่นักเตะปรับตัวเร็วนะครับ ไวอยู่นะครับ ปรับตัวเร็วนะ เขาพยายามวางแท็กติกให้ลูกทีมเข้าใจง่ายด้วยนะครับ เราเน้นเอาชนะทั้งเกมเจอสิงคโปร์แล้วก็เยือนศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก สิงคโปร์กับไทยเนี่ยรู้ทางกันดีนะครับ น่าจะเล่นกันสนุก ส่วนประเด็นเรื่องที่ถูกมองว่าเกมนี้อาจจะมีคนมาดูน้อยนะครับ ก็คือโดน โดนกระแสหมอนทองเล่นงานซาแล้วก็ ฝนมันตกเยอะด้วยไงช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่ฮัสซันบอกว่าทีมไทยเนี่ยต้องการกำลังใจจากแฟนบอลนะ เขาจะทำให้เห็นว่าเราเล่นกันได้ดีทำให้แฟนบอลภูมิใจนะครับ แฟนๆไม่จำเป็นต้องมาเชียร์เขา แต่อยากให้มาเชียร์นักเตะที่จะสู้เต็มที่ เพื่อทีมชาติไทยครับ ทีมไทยชุดนี้ครับโดยชมครับมีจูดเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ มาร่วมทีมด้วยเป็นนัดแรกนะครับ โค้ชฮัสซันเนี่ยชมจูดว่าร่างกายดีนะครับ เทคนิคดีนะจูดเบล มีความสุขที่ได้มาเล่นให้ทีมชาติไทยนะครับนะ ก็น่าจะเข้ามาเพิ่มความหลากหลายทีมได้แน่นอนนะครับ จูดซุ่นซับเบล อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ชื่อกลางของเขาก็คือซุ่นซับนะครับ นะเป็นลูกครึ่ง คุณแม่เป็นคนไทยนะครับ คุณพ่อเป็นคนอังกฤษนะ เคยอยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซีนะครับ เคยเล่นให้เชลซีในคาราบาวครับรอบ แปด ทีมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเขาย้ายไปอยู่กับสเปอร์สแล้วก็คอร์โดบาทีมสเปนนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาเล่นในอังกฤษกับกริมสบี้นะกริมสบี้ปัจจุบันอยู่อันดับ หก ลีกทูของอังกฤษนะครับ เคยสร้างความฮือฮาด้วยการเขี่ยแมนยูตกรอบ สอง คาราบาวครับฤดูกาลนี้ แต่เกมที่เจอแมนยูเนี่ยจูดไม่ได้ลงนะครับ เกมอุ่นเครื่องไทยกับสิงคโปร์วันนี้ ถามว่ามีอะไรน่าดู คำตอบก็คือซุ่นซับเบลคนนี้แหละ ไปดูจูดซุ่นซับเบลนะครับท่านผู้ชมครับนะทีมไทยเนี่ยมีสุภชัยใจเด็ดเป็นหน้าเป้าอยู่แล้วนะครับ ขาประจำอยู่แล้วนะแต่ว่าเราไปดึงซุ่นซับมาเพิ่มเนี่ยไม่รู้โค้ชสั้นจะจัดทีมยังไงนะครับ จะให้เล่นด้วยกันหรือว่าจะผลัดกันลง นะเย็นนี้รอดูกันนะครับ โอเค ทีมไทยกับสิงคโปร์เตะกันทุ่มครึ่งย้ำอีกทีนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ